สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะมาบำรุงดูแลมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะบอกเคล็ดลับดีๆเด็ดๆนะคะ เกี่ยวกับการปลูกมะเขือเทศค่ะ นี่ค่ะทุกคนอยู่ในสองกระถางนี้เลยนะคะ ต้นมะเขือเทศนะคะ ที่แตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากๆเลยค่ะ นี่เป็นหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโยกให้ดูนี่คือหนึ่งต้นนะคะ ทุกคนเขาแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะแบบนี้นะคะ ก็ทำให้โอกาสในการที่จะติดดอกออกผลเยอะตามด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะ อีกต้นหนึ่งทางนี้ค่ะ นี่นี่ก็เป็นต้นที่สองนะคะ นี่ค่ะ นี่แตกกิ่งก้านสาขานะคะ นี่เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มเห็นลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผลเขานะคะ เล็กๆอยู่ทางนี้นี่นะ อ่านี่ค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็จะพาทุกคนนะคะ มารู้วิธีการง่ายๆนะคะ ที่ทำได้ด้วยมือของเรานะคะ ใช้มือของเรานะคะในการเด็ดยอดค่ะ ในช่วงแรกของต้นมะเขือเทศที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ ทุกคนเหมือนกับต้นพริกเลยนะ เด็ดยอดต้นพริกแบบไหน เด็ดยอดต้นมะเขือเทศแบบนั้นเลยค่ะ ทุกคนจะทำให้เขาแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะแบบนี้นะคะ พอแตกออกมาเยอะนะ ก็ทำให้โอกาสในการติดดอกออกผลก็เยอะตามนะคะ เนี่ยค่ะเขาส่วนมากนะคะ เขาก็จะออกดอกตามยอดนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งยอด สองยอดนะคะ สามยอด สี่ยอด ห้ายอดด้านล่างนะคะ หก เจ็ดยอดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ก็ทำให้โอกาสในการติดดอกเยอะขึ้นนะคะ วิธีการง่ายๆ คือการเด็ดยอดนั่นเองนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราต้องเด็ดตั้งแต่ต้นเขายังไม่ได้โตมากนะ เด็ดตอนที่ต้นเขาสูงสักประมาณสิบเซนก็ได้นะคะ ทุกคน พอเด็ดยอดแล้วเนี่ยนะคะ ก็นี่เห็นไหมคะ จะทำให้เขาแตกยอดออกมานะคะ ตรงกลางลำต้นแบบนี้เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เป็นเหมือนการแกล้งต้นไม้อย่างหนึ่งอะค่ะ ทุกคน พอเราแกล้งเด็ดเขาไปนะคะ เขาก็ต้องเอาตัวรอดนะคะ แตกกิ่งก้านสาขาออกมานั่นเองค่ะ อ่าสำหรับวิธีการดูแลต้นมะเขือเทศนะคะ ทุกคนใบล่างๆนะคะ ก็พยายามให้เขาโปร่งโล่งนะคะ เนี่ยอย่างนี้ล่างๆนะคะ เดี๋ยวชนดินไปปุ๊บเชื้อราจะมาเยอะแยะนะ เราก็ต้องเอาใบล่างๆออกนะคะ มีหญ้าก็ดึงหญ้าออกนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่า รากค่ะ ทุกคนเริ่มมองเห็นรากแล้วนะ เราต้องเดินดูเรื่อยๆนะคะ อ่า เวลายามเย็นแบบนี้นะคะ เสร็จจากธุระนะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพื่อนๆยุ่งมาทั้งวันแล้วนะคะ หาเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ มาพรวนดินให้กับต้นมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เติมดินลงไปสักหน่อยนะคะ เพราะว่าดินลดลงจากขอบกระถางเยอะแล้วนะ วันนี้ต่ายก็จะใช้เป็นดินผสมกับปุ๋ยคอกหมักค่ะ ต่ายจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกหมักไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นดินผสมกับปุ๋ยคอกหมัก เนี่ยค่ะ ผสมดินไปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจะเน้นปุ๋ยคอกหมักให้เยอะกว่านะคะ นี่แบบนี้ ก็คือกะเอาแบบหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเราตักดินมาหนึ่งช้อนนะคะ เนี่ยหนึ่งช้อน เอ่อ ช้อนปลูกอันนี้นะ ตักดินมาหนึ่งช้อนปลูก แล้วก็ตักปุ๋ยคอกหมักหนึ่งช้อนเหมือนกัน ก็เอามาผสมคลุกเคล้ากันนะคะ แล้วก็มาตักใส่เติมลงไปแบบนี้ กลบนะคะ สังเกตต้นมะเขือเทศของตัวเองด้วยนะ ถ้ารากโผล่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องเติมดินลงไปค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ปราศจากแมลงนะคะ ทุกคน แต่กิ่งก้านสาขาเยอะมากๆเลยนะ กำลังงามๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ที่ต่ายทำการเด็ดยอดไปเหมือนกันนะคะ แต่กิ่งก้านสาขาเหมือนกันค่ะ อาจจะไม่ดกเท่ากับต้นนี้นะคะ แต่เขาก็แตกเหมือนกันนะ ต้นนี้ นี่ค่ะ อีกกระถางหนึ่งนะคะ พรวนดินเขาสักหน่อยนะคะ ไม่ต้อง จิ้มช้อนปลูกลงไปลึกนะ เดี๋ยวโดนรากค่ะ อ่า แบบนี้ค่ะ เราก็เติมลงไปเลย กิ่งล่างๆนะคะ ทุกคน ถ้าติดกับดินเราก็ตัดออกนะ ให้โคนเขาโล่งๆ โปร่งๆค่ะ เชื้อโรคต่างๆนะคะ จะได้ไม่ ขึ้นไปนะคะ ใบล่างๆตัดออกค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ นี่นะคะ นี่คือลำต้นหลักเขานะคะ แล้วก็มีกิ่งแตกออกมาตรงนี้เนาะ อ่า ใบไหนล่างๆไม่สวยนะคะ ให้เขาโปร่งๆนะ จะได้ไปเลี้ยงดูด้านบนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่า เริ่มมีการติดดอกออกผลแล้วเนี่ย ใบที่ไม่จำเป็นนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะตัดออกไปเลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวไต่รอให้เขาติดดอกมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะชวนทุกคนมาตัด ใบมะเขือเทศนะคะ เป็นการตกแต่งกิ่งนะคะ เขาจะให้โล่งโปร่งเพื่อที่จะสะเพื่อที่จะได้มีสารอาหารไปเลี้ยงดูดอก ไปเลี้ยงดูผล ผลเขาก็จะโตสมบูรณ์เต็มที่ค่ะ อ่า นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต่ายก็ชวนทุกคนนะมารับรู้เคล็ดลับเด็ดๆนะคะ ในการปลูกมะเขือเทศค่ะ ให้แตกกิ่งก้านสาขาเยอะแบบนี้ แล้วก็มาบำรุงดูแลไปพร้อมๆกันเลยนะ อ่า เหลือกระถางสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะ เติมดินลงไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ